สวัสดีครับ ผมหมอยงนะครับ มีข่าวในโซเชียลครับ พูดบอกว่า หลอดเลือดตีบ รักษาได้ด้วยการฟอกเลือด และกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ช่วยลดการเกิดอัมพฤกษ์และอัมพาตได้ อันนี้เป็นข่าวปลอมนะครับ ไม่จริง ภาวะเส้นเลือดหรือหลอดเลือดตีบ มันไม่ได้ รักษาด้วยการฟอกเลือดนะครับ เพื่อกระตุ้นการไหลเวียน การฟอกเลือดส่วนใหญ่จะใช้ในกรณีที่เลือดมีของเสียเยอะ โดยเฉพาะในคนไข้ที่เป็นโรคไตหรือโรคไตวาย ไตวายเรื้อรัง จะต้องใช้วิธีการฟอกเลือดช่วย การฟอกเลือดไม่ได้ทำให้หลอดเลือดที่ตีบมันหายได้นะครับ อันนี้ไม่จริงนะครับ ก่อนอื่นต้องทราบก่อนครับว่าภาวะอัมพฤกษ์หรืออัมพาต เกิดขึ้นจากภาวะหลอดเลือด เส้นเลือดสมองตีบ แตก หรือว่าเส้นเลือดสมองตันนะครับทำให้เกิดมีภาวะอัมพฤกษ์หรืออัมพาตได้นะครับ อัมพฤกษ์คือภาวะที่แขนขาอ่อนแรงยังคงมีขยับได้บ้าง แต่ถ้าอัมพาตนี่คือ ไม่สามารถขยับแขนขาได้เลยนะครับ ซึ่งทั้งสองสาเหตุไม่ว่าจะเป็นอัมพฤกษ์หรืออัมพาต ก็เกิดขึ้นเนื่องจากภาวะของเส้นเลือดสมองครับ ที่มันตีบที่มันแตกหรือที่มันอุดตันนะครับ ซึ่งต้องอาศัยการรักษา ด้วยยา ละลายลิ่มเลือดกรณีที่หลอดเลือดสมองมันตีบหรือว่าอุดตันนะครับ ถ้าเส้นเลือดสมองแตก ก็ต้องแตกมากๆก็ต้องอาศัยการผ่าตัดเข้าไปเพื่อผ่าตัดรักษาเส้นเลือดในสมองนะครับ การฟอกเลือด มันไม่ได้ช่วยทำให้หลอดเลือดตีบหายนะครับ การฟอกเลือด กระตุ้นการไหลเวียนเลือดจริง แต่การฟอกเลือดกับการกระตุ้นการไหลเวียนเลือดใช้ในกรณีที่คนไข้เป็นโรคไตนะครับโรคไตวายเรื้อรังไม่ได้เกี่ยวข้องกับเลือดสมองตีบนะครับ สรุปนะครับภาวะหลอดเลือดตีบไม่ได้รักษาด้วยการฟอกเลือด ไม่ได้กระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะครับ และก็ไม่ได้ช่วยทำให้เกิด การหาย ของอัมพฤกษ์หรืออัมพาตนะครับ ภาวะหลอดเลือดตีบเกิดจากเส้นเลือดสมองตีบแตกหรือว่าตันนะครับการฟอกเลือดไม่ได้ช่วยนะครับ ถ้ามีภาวะหลอดเลือดสมองตีบจะต้องไปพบคุณหมออายุรกรรมระบบประสาทหรือคุณหมอศัลยกรรมระบบประสาทเพื่อให้การรักษาที่ถูกต้องต่อไปนะครับการฟอกเลือดจะใช้ได้ในกรณีที่เป็นโรคไตหรือโรคไตวายเรื้อรังนะครับด้วยความห่วงใยในสุขภาพทุกคนนะครับจากใจหมอยงค่ะ